สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไม้มงคล ไม้มงคลชนิดนี้ซึ่งเป็นไม้มงคลที่สำคัญมาก ซึ่งคนโบราณคนเฒ่าคนแก่ใช้ในพิธีกรรมสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ นั่นก็คือ ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็คือเงินนะคะ นี่คือต้นเงิน ทอง นาค อันนี้ อันนี้สำหรับต้นเงินแม่กำนันก็ปลูกไว้ติดแล้ว คือสำหรับต้นทองกับต้นนาคฮักก็สิไปขอเพิ่นมา <laughs> เนาะค่ะเนาะ อ่า เพิ่ง เพิ่งได้มาจากเพื่อนบ้านนะคะ ทองนาค สำหรับเงินทองนาคนี้เป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลเห็นไหมคะ เขามีด่างลายเขาสวยไหมต้นนาค มีด่างขาวด้วยนะ นี่ มันเป็นกำลังนิยมเลยนะใช่ไหมคะ สำหรับต้นเงินทองนาคเขาเป็นไม้มงคลที่ใช้ใน ในพิธีกรรมที่สำคัญสำคัญนะคะ เช่นในงาน ในงานมงคลสมรสขึ้นบ้านใหม่ หรืองะหรือว่า ยก ยกบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ มงคลหรือว่างานแต่งงานนะ งานมงคลสมรส หรือพิธีมงคลต่างๆ ที่สำคัญสำคัญ คนเฒ่าคนแก่ก็จะใช้ใบของเงินทองนาคนะ ใช้ใบของเงินทองนาค ใช้ประกอบในพิธีกรรมสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ สำหรับความเป็นมงคลของเงินทองนาค ก็ ก็ช่วยเสริมในเรื่องของ อ่าความเป็นสิริมงคลนะคะ ใครมีปลูกไว้ในบ้านเรือนก็จะมีความ สุขความเจริญนะคะ ความเป็นมงคล เพราะว่ายังไงยังไงก็จำเป็นจะต้องใช้เงินทองนาคนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ ในงาน ในงานพิธีกรรมที่สำคัญสำคัญต่างๆ มันก็ ก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว และความเป็นมงคลของเขามันก็คือเป็นอยู่แล้วนะคะ ตามชื่อเลยนะคะ เงินทองนาค <laughs> นะคะ สำหรับต้นเงินทองนาค เป็นต้นไม้ที่สำคัญนะคะ สำคัญ นี่แม่กำนันก็มีต้นเงินกับต้นนาคอีก อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าแบบนี้มันสวยดีนะคะ มันเขาก็มีหลายแบบนะ เขามีลักษณะ อ่า ต้น ต้นนาคอีกหนึ่ง ต้นหนึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับแบบนี้ ถ้าใบเขาแก่แล้วถูกกับแสงแดดแล้วเขาก็จะมี นี่ นี่คือลักษณะของต้นใบทองนะคะ ต้นใบเงินใบทองใบนาคนะคะ นี่ อ่า อันนี้คือต้นใบทอง เขาก็จะเป็นสีทอง อ่า ล้อมกับสีเขียวไว้นะสีเขียวไว้ตรงกลางนะคะอันนี้สำหรับต้นต้นใบเงิน นะต้นใบเงินก็เป็นแบบนี้นะคะนี่นี่คือต้นใบเงินนะคะ นี่มีลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นใบเงินแต่ต้นใบนาค ถ้าไม่เป็นแบบนี้เขาก็เป็นแบบต้นใบทองนี่เหมือนกันนะคะ อ่าต้นใบเงินค่ะขอโทษขอโทษ เขาก็เป็นแบบนี้แต่สีเขาก็จะออกนาคนาคนะคะออกสีนี้นะคะเป็นเส้นแบบนี้และก็แบบนี้เขาก็เรียกใบนาคเหมือนกันนะคะ สำหรับต้นใบเงินทองนาคนี้ อ่าเขาให้ปลูกไว้ใกล้ๆกันนะคะ นี่ ปลูกไว้ใกล้ๆกันเลยค่ะ หรือว่าจะปลูกในกระถางเดียวกันก็ได้ แต่แม่กำนันก็จะปลูกคนละกระถางแหละแต่ตั้งไว้ใกล้กันนะคะ เนี่ยตั้งไว้ใกล้กัน คนโบราณเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ให้ตั้งไว้ใกล้กันเพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ อ่า บางคนก็อาจจะมีบางคนก็อาจจะรู้จักสรรพคุณนะคะแต่บางคนก็ก็อาจจะไม่รู้จัก สำหรับต้นใบเงินใบทองใบนาคนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ ปลูกง่ายเลยค่ะนี่นี่นี่หักมาเลยค่ะหักมาเลย นี่ หักกับเพื่อนบ้านมา <laughs> นะคะเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันค่ะ ถ้าถ้าอยู่ในร้านต้นไม้นะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางขนาดนี้นะคะแพงอยู่นะคะ แม่กำนันเคยไปถามอยู่ เงินทองนาคถ้าต้นขนาดนี้นะคะเขาจะปลูกไว้ในกระถางขนาดนี้ ก็หลากหลายร้อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เราก็คือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราก็ไปขอหักเขาได้เนาะ <laughs> ขอเขาเขาก็หักให้นะคะอันนี้เราก็มาปลูกไว้เพื่อเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ อ่า อันนี้ เสียบเลยค่ะนี่เอาดินใส่กระถางก็เสียบไว้เลยนะ ไม่ได้เพาะชำอะไรก็จะเสียบไว้แบบนี้ นะคะแล้วเขาก็จะ เขาก็จะติดขึ้นมาเลยเขาก็จะงามขึ้นมาเลยนะคะ เคล็ดลับก็คือตอนเราเสียบแล้วเราก็ใช้น้ำ ผสมกับ ผสมกับ เครื่องดื่มชูกำลังนิดนึงนะคะลดลดเขานะ เพราะ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังผสมกับน้ำลดเขานิดนึงนะคะ นะคะช่วงแรกๆนะ ที่ที่ที่ปักชำเข้าไปแล้วนะที่ปักเขาใส่กระถางไปแล้วนะคะ อันนี้แม่กำนันก็จะปัก ก็ก็จะปักเขาใส่กระถางเลยนะคะแล้วก็เอาจะเอาไปตั้งไว้ใกล้ๆกัน <laughs> ตามที่คนคนคนโบราณตามที่คนเฒ่าคนแก่ บอกไว้นะคะ นี้ <coughs> ปลูกไว้นะคะหามาปลูกไว้ให้ติดบ้านติดเรือนเราไว้นะคะ เพราะว่ามันจะ เราจะได้ใช้นะคะเพราะว่าเรา อย่างจะมีงานพิธี มงคลสมรสหรือว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่า งานมงคลอะไรเราก็ใช้ใบเงินใบทองใบนาคนะคะ หามาปลูกไว้นะคะแม่กำนันก็เพิ่งเพิ่งจะได้มาแต่ที่แต่ที่ภูกระดึงก็มีอยู่แหละเนาะ <laughs> ที่นี่ ก็ก็ลองไปก็ก็ไปเห็นอยู่ว่าที่ร้านต้นไม้ มันก็มีอยู่กระถางต้นขนาดนี้ แต่มันก็ยังไม่ได้ซื้อพอดีว่าที่หมู่บ้านที่ไหนหมู่บ้านนี้เขามีเขามีก็เลย เพื่อนก็เลยแบ่งปันให้ เราก็เลยเราก็เลยต้องได้แบบเอามาแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือมันแพงแพงกว่า แพงกว่าที่เราซื้อมาด้วยนะคะ <laughs> นะคะมันมีมันมีค่ากว่าที่เราซื้อมาหลายร้อยเลยสำหรับ อ่า ต้นไม้นะคะที่ อ่า คนใจดีที่มีเพื่อนๆดีๆที่มอบให้ มันจะมีคุณค่า มีคุณค่า ยิ่งกว่าราคาที่เราซื้อ <laughs> ถูกไหมคะ น้ำใจที่ให้มันมีคุณค่ามากกว่าราคามันตี มันมันมันไม่มีมูลค่าละค่ะตีมูลค่าไม่ได้ <laughs> นะคะ นะคะ นี่นะคะใบเงินใบทองใบนาคหาซื้อมาปลูกไว้นะคะ <laughs> ปลูกไว้ติดบ้านติดเรือนเราเนาะ จะได้ใช้นะคะถึงถึงยังไงเขาก็สวยเลยค่ะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นด่างนี่นี่ชอบเขาตรงที่ว่าเขาเป็นมีด่างขาวนะ นอกจากนอกเหนือจากความเป็นมงคลแล้วเขาก็ยังมีความสวยงาม นะความสวยงามนี่ชอบมากเลยแม่กำนันชอบมากเลยนี่นะ ขอบคุณมากๆในน้ำใจเพื่อนบ้านนะคะ <laughs> ก็แลกเปลี่ยนกันค่ะมีอะไรเราก็แบ่งปันกันเนาะ <laughs> มีอะไรเราก็แบ่งปันกันไปนะคะ ในยุคนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ด้วย ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด สาระดีๆเคล็ดลับดีๆ <laughs> ที่แม่กำนันจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าเราจะมีต้นไม้ต้นไหนมาอัปเดตก็รอชมคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วสวัสดีค่ะ